แนวข้อสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ตอนที่1ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว นะครับ ข้อ1ถ้า x เท่ากับ32คูณอยู่กับในวงเล็บ80ส่วน81ยกกำลัง3คูณด้วย24ส่วน25ทั้งหมดยกกำลัง5คูณด้วย15ส่วน16ยกกำลัง7แล้วรากที่2ของ x มีค่าเท่าใดนะครับก็ถามหารากที่2คือเคลียร์ตัวเลข x ตัวนี้ออกมาก่อน นะครับแล้วหารากที่2อีกทีหนึ่ง วิธีการทำเราต้องจำให้ได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยทำให้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะก่อน นะครับ ทำให้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะก็มี2มี3มี5มี7นี่คือพื้นๆของมัน นะครับทำให้เป็นจำนวนเฉพาะก่อนอันดับที่1อย่าง32ตัวนี้เนี่ยนะครับนะ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับก็ต้องไปหารสั้น นะครับเอา2หารได้16 2หารได้8 2หารได้4แล้ว2หารได้2ซึ่งมันก็คือ2 5ตัวครับ1 2 3 4 5คือ2ยกกำลัง5เพราะตัว32ตัวนี้ต้องรู้ว่ามันคือ2ยกกำลัง5ก่อนนะครับอันดับที่1นะครับในการทำข้อสอบประเภทนี้ ตัวต่อมาอย่างตัว80ตัวนี้นะครับก็ต้องมาหารสั้นถ้าใครจำไม่ได้ นะครับ80ตัวนี้เอาหารแม่2หารได้40 2หารได้20 2หารได้10แล้วก็2หารได้5ฉะนั้นตัว80ตัวนี้ก็เท่ากับ2 4ตัวครับ คูณกับ5 2ยกกำลัง4คูณ5อย่างนี้คือ80ตัว81ก็เหมือนกันครับ81ก็คือเอา3หารได้27 3หารได้9 3หารได้3อย่างนี้81ก็คือ3ยกกำลัง4คือ3 4ตัว ตัว24ก็เหมือนกันนะครับตัว24นะครับเบอร์24ตัวนี้นะครับทำยังไง เบอร์24ก็คือนะครับนะเอาแม่2หารก่อน24 2หารได้12 2หารได้6 2หารได้3นะครับนะ24ตัวนี้ก็คือ2 3ตัวครับ2กำลัง3คูณ3ได้24 25ตัวนี้ก็คือ5 2ตัว5ยกกำลัง2จากนั้นก็มาดูตัวต่อมา15ตัวนี้ก็คือ3คูณ5 16คือ2 4ตัวคือ2ยกกำลัง4พอได้ออกมาลักษณะนี้แล้วนะครับก็ค่อยๆมาเคลียร์ทีละตัวครับ นะครับมาเคลียร์ออกมาทีละตัวอย่างเราก็มาเคลียร์ครับตัว32คือตัวที่2ยกกำลัง5 คูณกับ2กำลัง4คูณ5ครับ ส่วนด้วย3กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง3ครับตัวนี้ยกกำลัง3คูณกับ24คือ2กำลัง3คูณ3 8 3 24หารด้วย5กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5คูณด้วย15ก็คือ3คูณ5นะครับส่วนด้วย16คือ2กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง7ครับตัวนี้นะครับยกกำลัง7พอเราได้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัวแล้วนะครับค่อยๆทำต่อมานะครับฐานเป็นจำนวนเฉพาะแล้วทำยังไงต่อ นะครับก็ค่อยๆมาเคลียร์กัน ดูเฉพาะฐานที่มันเป็น2ก่อนนะครับนะดูเฉพาะฐานเป็น2ก่อน ก็จะได้เลข5ตัวนี้ครับ5 4คูณกับ3ตัวนี้ นะครับได้12ครับ อยู่ข้างบนเหมือนกันก็เป็นบวก ไม่มี2แล้วครับ2ตัวนี้ครับ3คูณ5เป็น15บวกเข้าไป15 5 3ไม่เกี่ยว2ครับมี4 7 28แต่อยู่ด้านล่างกลายเป็นลบ28นี่เฉพาะ2อย่างเดียว เคลียร์ตัวเลขครับตัวนี้บวกกันได้20 32ลบ28เหลือ2กำลัง4นะครับนะ ได้32นะครับนะ32 20บวก12 32ลบ28เหลือ2กำลัง4ในตัวนี้ก็จะได้ x ออกมามี2ยกกำลัง4ตัวหนึ่งละ ต่อมาเราดูฐานตัวต่อมาที่มันเป็น3บ้างนะครับฐานเป็น3มีอะไร ฐานเป็น3ครับตัว x ฐานที่เป็น3ก็จะมี4 3 12ครับเครื่องหมายเป็นลบครับลบ12เพราะอยู่ด้านล่าง นะครับไม่มี3แล้วครับฐานเป็น3นี่เป็น1ครับ1คูณ5เป็น5อยู่ข้างบนเป็นบวก5ฐานเป็น3 1คูณ7เป็น7ครับเครื่องหมายอยู่ข้างบนเป็น7บวกกันได้12ลบ12กลายเป็น3กำลัง0ซึ่งได้เท่ากับ1ก็ไม่ต้องสนใจครับได้1นะครับก็คูณ3กำลัง0ตัวนี้เข้าไปซึ่งเรารู้ว่ามันคือ1ตัวต่อมาฐานเป็น5ครับ5 1คูณ3ได้3ครับอยู่ข้างบนเป็นบวก2คูณ5เป็น10อยู่ข้างล่างกลายเป็นลบ10 1คูณ7กลายเป็น7อยู่ข้างบนกลายเป็นบวก7ก็ได้มาเป็น5กำลัง0ซึ่งก็เท่ากับ1อีกเหมือนเดิม นะครับได้5กำลัง0เป็น1จากนั้นเราก็เขียนครับตรงนี้ก็5กำลัง0ออกมาตรงนี้ได้1คูณ1ได้1นะครับจบไป ก็เหลือ2กำลัง4ซึ่งเรารู้ว่าคือ16เพราะตัว x ก็คือ16นั่นเองนะครับตัว x ก็ได้มาเป็นเลข16โจทย์ก็เลยถามว่านะครับนะ รากที่2ของ16มีค่าเท่าไหร่ รากที่2ของ16นะครับของ x ก็คือเหมือนกัน2ตัวคูณกันได้16ก็ได้4กับลบ4ชัดเจนตอบข้อคอควาย ข้อ1ตอบข้อคอควายชัดเจนนะครับนะข้อ1ได้ข้อคอควาย ต่อมาข้อ2ครับ ถ้าปริซึมฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับนะครับปริซึมฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า มีด้านยาวด้านละ a หน่วย สูง square root 192 หน่วยแล้ว ปริซึมนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วยเขาถามหาปริมาตรของปริซึม นะครับปริมาตรของมันได้เท่าไหร่ เราก็มาดูกันนะครับนะ โดยปกติปริซึมก็คือหน้าตานะครับเป็นลักษณะนี้ครับ ฐานตรงนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม สมมติลักษณะนี้หกเหลี่ยม แล้วก็ยาวตรงลงมานะครับตรงลงมานะครับตรงลงมาลักษณะนี้ ตรงนี้เป็นด้านหกเหลี่ยมครับ ซึ่งตัวหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับนะถ้าเราถ่ายภาพออกมานะครับตัวหกเหลี่ยม ออกมาเป็นลักษณะนี้หกเหลี่ยมด้านเท่า นะครับหกเหลี่ยมด้านเท่าเราตัดแบ่งอย่างนี้ครับ ตัดแบ่งอย่างนี้ ก็จะกลายออกมาเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด6ลูก นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด6ลูก ก็จะได้หกเหลี่ยมทันที นี่ด้านเท่ากันหมดถูกไหมครับ1ลูกนะนี่ลูกที่1 2 3 4 5 6สามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด6ลูก เพราะในกรณีนี้เราก็ต้องหาครับปริมาตรของปริซึมนะครับปริมาตร ไอตัวปริมาตรของมันหน้าตาทำยังไงครับถึงได้ปริมาตร ตัวปริมาตรเนี่ยนะครับนาก็เท่ากับ พื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งไอตัวพื้นที่ฐานตัวนี้เนี่ยนะครับมันบังเอิญเท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า6ลูก นะครับนาสามเหลี่ยมด้านเท่า6ลูก เราก็มาดูกันพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าก็6คูณกับ พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งสูตรเรารู้อยู่แล้วต้องจำได้ครับ square root 3/4คูณด้านกำลังสอง ออกข้อสอบบ่อยมากครับ square root 3/4คูณด้านกำลังสอง square root 3/4ด้านยาวด้านละ a ก็เป็น a กำลังสอง แล้วก็คูณสูง square root 192ด้วย นะครับ square root 192นะครับเราก็ไปเคลียร์ตัว square root 192ออกมาให้เป็นตัวเลขนะครับปกติ square root 192ครับเราลองมาหารสั้นดู2 98 2 62 2ได้48ครับ2ได้24 2หาร